สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาเดิน อันนี้เป็นทุ่งดอกไม้ สวยมากค่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะคะ มีแต่สวยๆ มาเดินกับลูกสาวค่ะ มันจะเป็นทุ่งอย่างกว้างเลยค่ะสำหรับให้คนมาเดินเล่นผ่อนคลาย ตรงนี้เขาจะเป็นแอ่งเหมือนกับเป็นบ่อดอกไม้ค่ะ นู่น ดอกไม้สวยมากค่ะ ผักป่าก็เยอะแยะเลย นี่ค่ะลูกสาว สวัสดีค่ะหน่อยสิลูก
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่ค่ะ ไม่ได้ไปทำงานก็พาลูกออกมาเดินเล่น สวยมากเลยค่ะป่าดอกไม้ มีผักเยอะแยะเลยค่ะ แต่คงไม่กล้าเก็บหรอก นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูเรื่อยๆนะคะ นู่นค่ะ มันจะเป็น สวยมากเลยค่ะ คนเดินเยอะมากวันนี้ ก็ไม่ถึงกับเยอะหรอกค่ะ ก็เขาส่วนมากเขาจะมาเป็น คู่สองคู่ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงคลองน้ำนะคะ
Kop, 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 kop.
มาไปดูกบมา Kom Gaan wij kijken naar de kop. นี่ค่ะ
Wil je op één keer start doen?
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ค่ะ เราเก็บไปทำ แกงใส่หน่อไม้ทำแทน น้ำยานางก็ได้ค่ะ นี่บุ๋มก็เก็บไปบ่อยอยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูในคลองนี่นะคะ
Mama, die zit een kop, maar ik vind hem niet.
เพื่อนๆได้ยินไหมคะเสียง
Die zit onder daar.
เขาเป็นเสียง
Onder dit.
นี่ลูกมันอยู่ในหนองนู่น
Nee, hoe?
ได้ยินไหมคะทุกคน เสียงกบของที่นี่ค่ะ เดี๋ยวจะลองเดินมาใกล้ๆหนองนะคะ
Kom niet.
นั่นนะคะ สวยมาก
Kop, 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 kop.
อุ้ย หายแล้วลูก
Nee, die zit stil, omdat die zien ons.
เดี๋ยว Omdat die horen ons อ๋อ ลูกสาวบอกว่ามันได้ยินเรามันก็เลยเงียบ อย่าลูก โอ้ดูสิคะทุกคนเขาทำมีสะพานเดินข้ามคลองด้วยค่ะ เวลามาเดินก็ผ่อนคลาย นี่ค่ะ คนเขาก็มาจูงหมามาปั่นจักรยานเยอะแยะ เขาก็จะมีเก้าอี้ที่นั่งให้ด้วยนะคะ ทุกที่แต่เขาจะ เขาจะติดเทปไว้อย่างนี้เพราะว่า เป็นโคโรนานะคะ เป็นโควิด-19 นี่ค่ะชื่ออำเภอที่ผมอยู่เขาก็จะเขียน ในที่นั่งนี่ นี่ค่ะ คนเขาก็จะมาเดิน พูดถึงมาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าก็ท่าจะดีค่ะ คิดว่าอีกประมาณสักอาทิตย์ถ้าต้นไม้ดอกไม้สูงขึ้นแล้วก็บานหมด ส่วนมากเขาจะปลูกดอกไม้ที่ว่าบานแบบคนละช่วงอะค่ะ มันถึงจะได้สวยเพราะว่าทุ่งมันใหญ่ เดี๋ยวจะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินข้ามคลอง
Mag ik morgen met één vriendin hier zijn?
นี่ค่ะ จะพาเดินข้ามคลองแล้วนะคะ โอ้ถ้าอยู่บ้านอยู่ อีสานนี่ไป จับปลาคงจะปลาเยอะน่าดูเลยค่ะ เขาก็จะให้ คนบางคนเขาเอาหมามาเดิน เขาก็จะให้หมาวิ่งลงไปเพื่อ เป็นการคลายร้อนนะคะ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวกบ ดูสิคะทุกคน ฟังดู
หนูบ่เห็นกบ
เสียง
หนูบ่เห็นกบ
มันบ่เห็นกบ
กบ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 
มันก็อยู่ข้างนู่นนะลูก โอ้ดูสิคะทุกคน เสียง ไปสอนฮวกค่ะ คนอีสานเขาเจออย่างนี้เขาก็ไปสอนฮวกแล้วค่ะ นี่ค่ะ
Waarom beweegt die plant?
ฮะ Welke plant beweegt?
Bij jou.
กบมันก็คงจะอยู่ตรงนั้นนะลูก ดูสิคะทุกคนสวยมากเลยค่ะ กว้างมาก อันนี้เป็น park ในอำเภอที่บุ๋มอยู่นะคะ มี2 park ส่วนสวนสาธารณะอันนี้จะส่วนมากเขาจะปลูกดอกไม้ค่ะ ดอกไม้แล้วก็มีคลอง กว้างมากค่ะ ถ้าเดินก็เป็นชั่วโมงกว่าจะรอบ นี่ค่ะ เดินมาทางนี้ก็จะเป็นสวนเหมือนกันค่ะ นี่ เต็มไปหมดเลย วันนี้อากาศดีมากค่ะ อากาศร้อน นี่ค่ะทุกคนทางนี้เขาก็จะเป็นหนองน้ำ ที่อ้อมออกมาจากนู่น จากทางนู้น ทางนี้ก็คือสิ้นสุดตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปฝั่งนู้นนะคะ นี่ค่ะทุกคนเห็นคนไทยบางคนเขาเก็บไปกินนะคะ เขาบอกว่ารสชาติเหมือน กระถินนะคะ แต่ผมก็ไม่เคยเก็บสักที ใน เดิน ตรงนี้ก็เต็มไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูเรื่อยๆนะคะ ดูค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราก็เดินอ้อมมาฝั่งนี้ละ ผักเยอะแยะเลยค่ะ แต่ไม่กล้าเก็บ อันนี้ก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ เขากินอยู่แต่บุ๋มไม่รู้จักชื่อ โอ้เดินเข้ามาตรงใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ร่มแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะเดินไปเดินมาก็เจอสะเดาค่ะ นี่ค่ะสะเดาฝรั่ง นูนเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะสะเดาฝรั่งเต็มเลยค่ะ แต่ก็คงไม่กล้าเก็บหรอกค่ะว่าคนเยอะ เดี๋ยวเขาจะมองว่าเราเป็นของแปลกนะคะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นดงตำแยป่าค่ะทุกคน ดูนะคะ จะให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะตำแยป่ากำลังใหญ่ นี่ค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนกับเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่เป็นไรลูกเดินเข้าไปเฉยๆ ลูกสาวบอกของเล่นมันปิดหมด โอ้ อันนี้ก็ต้นดอกแคฝรั่งนะคะทุกคน แต่ตรงนี้ นี่ค่ะ แคฝรั่ง ตรงนี้ดอกเขาเพิ่งตูม แต่แถวข้างๆบ้าน ใกล้ๆกับบ้านบุ๋มเขากำลังจะบานนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บตรงนู้นค่ะ มาค่ะทุกคนให้ลูกสาวเก็บผักสะเดาฝรั่ง
Mama, Mama, kom.
นี่ค่ะทุกคนเขาก็จะทำที่เด็กไว้ให้เด็กเล่นอย่างนี้ ทำเป็นซุ้มอย่างนี้ไปให้ เวลาเราปลูกแตงหรือปลูกฟักทองอะไรอย่างนั้นขึ้นถ้าจะดีนะคะ นี่ไอเดียเจ๋งๆค่ะ โน่นลูกสาวเล่นอยู่ข้างใน strong เหรอลูก strong girl นี่ค่ะทุกคนจะให้ดูของเล่นต่างๆนะคะ เขาก็จะ ติดเทปหมดค่ะ ก็คือเขาไม่ให้เล่นนะคะ ช่วงนี้
Not everything. We can.
โอ้ดูค่ะทุกคนดอกไม้สวยมากค่ะ ต้นนี้ ดูเต็มต้นไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนตำแยฝรั่งเป็นดงแล้วค่ะ แต่บุ๋มก็คงไม่เก็บหรอกค่ะ เพราะมันคันไม่ได้เอาถุงมือมาด้วย คันนี่มันจะรู้สึกมึนๆอยู่เป็นวันเลยค่ะ กว่ามันจะดีขึ้น ถ้าโดนตำแยฝรั่งกัดนะคะ ถ้าใครไม่ชินบางทีบุ๋มเก็บไปโดนมันตำหรือโดนมันอะไรอย่างเงี้ยคัน คันประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงมันก็หายค่ะ แต่ความมึนความเจ็บมันยังอยู่เป็นวันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน สวนของเล่นของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะติดเทปไม่ให้ขึ้นนะคะ ช่วงที่เชื้อโควิด-19 ระบาดเนี่ย เดินไปเดินมาก็ลูกสาวขอเล่นก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ช่วยติดตามรับชม ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฮันนาบอกบายบายสิลูก เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ